ชมต่อค่ะน้องๆเบรกนะคะไม่รู้ว่าน้องๆจะ
ลืมเปิดไฟทิ้งไว้น้อง
น้องๆ จะต่อไหมนะคะขอบคุณนะคะ คนทุกท่านที่เข้ามาแล้วไม่ได้คอมเมนต์เข้ามานะคะก็ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาแล้วไม่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณเช่นกันนะคะ ยังไงยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ รับชมคลิปของหนูนาก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างค่ะแนะนำได้ค่ะ ติชมได้นะคะ แต่บางทีงานมันรัดตัวเนาะมันก็อาจจะผิดพลาดบ้างเพราะเป็นงานสดด้วยนะคะ
ลายไม่รุ่นมากเลย
ลำดีมีรางวัลนะคะนี่นี่เขาเรียกลำดีมีรางวัล แซวเล่นนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะอนุเคราะห์จะผ่านช่อง
นี่ครับ
ผ่านช่อง
รถของน้องเลนะครับ
พี่จิมมี่นะคะให้กับน้องเลหลานคุณยายรองค่ะสกูตเตอร์ไฟฟ้าหนึ่งคัน
ลายสวยมากเลยนะครับ
รถนะอย่าขี่ไวเด้อค่อยไปค่อยมาเด้อ
สวยน่ารักเหมาะกับเสื้อน้องเลแต่ละตัวมากเลยนะคะ ลายนี้
สอนจบแล้วใช่ไหมครับคุณย่า
ป้า อืม
เอา
แล้วให้เด็กพัก
เอา พักแล้วเนาะ อันอาชีพก็จะไปด้วยบ่ลูกไปเลยตามเลยเอารถอาชีพตามเลย
อาชีก็จะเล่นตามอืม
ที่ตามไม่ไหวแล้วที่ตัวเล็กตัวเพื่อน ไอเลกลับบ้านได้แล้ว
เขากลับบ้าน
กลับเด้อเล เลกลับเด้อ
ย้ายรถติดโดนโดนขี้ตมใช่ไหม
พอแล้ว พอแล้วเลพอแล้ว
อืม นี่ค่ะ นี่เขาจะติดน้องพลอยมากเลยพี่พลอยอยู่นะ <laughs> เล่นแต่กับพี่พลอย
เอาไปแล้วโอ้ยโอ้ยอย่าขี่ไว้อย่าขี่ไว้
โอ้โห อ๋อ รับชมบรรยากาศหลังการรำนะคะสภาพน้องๆอยู่กันอย่างไรนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ขึ้นรถไปเลยนะคะเป็นผู้หญิงก็นั่งกินน้ำก่อน มาคุณยาย สวัสดีค่ะ นี่นะคุณยายมาให้กำลังใจลูกๆหลานๆนะคะ อืม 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 เป็นบรรยากาศคุณยายมาให้กำลังใจลูกหลานนะจ๊ะ เอ้าจะกลับบ้านแล้วเหรอ เอ้ากลับแล้วเป็นยังไงบ้างลูกมามาเล่าให้ฟังหน่อยน้องปาล์มมานี่น้องปาล์ม น้องปาล์มทำไมวันนี้ผมสวยจัง
แม่ยกแม่
ฮะแม่ทำอะไรให้คะ แม่หวีให้เหรอ แม่ยืดให้เหรอลูก
แม่ยืดผมให้
ว้ายน่ารักจังเลยนะคะ ผมน้องปายปามี่ตรงๆนะคะเป็นตรงๆยังไงไม่รู้
ตรงๆเหมือนหนูนี่แหละยังไม่เสร็จ
โอ้ยคุณแม่ยืดผมให้นะคะ คุณยายมารับเหรอ สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายของน้องปาล์มนะคะสวัสดีค่ะ หลานผมตรงน้องปายด้วยนะคะหลานผมตรงค่ะสวยเลยนะคะ กลับบ้านกันแล้ว อือหือ กลับบ้านแล้วค่ะน้องปาล์มผมตรงนะคะของปาล์มทำไมผมตรง เอาพี่จิมว่าจะเขาอู้พี่บ่ อ๋อลุงจิมเอารถมาจอดอู่นี้นะคะ
อืม
จ้ะ
ตลาด
เดี๋ยว
ได้เจ้าของ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปขอน้ำหวานกัน
คุณน่ะซ้อนสองเลยขั้นนั้นนะ
โอ้ยร้อน
จะลงก็ เดี๋ยวจะหาว่าทิ้งกันอ่ะ
เสียหลายกับเสียงแหบขอกินน้ำเลยนะ
เอา
อยู่กับ เอฟ ซี จะหนีดีกว่าเนาะ
ชี้ชี้
อ่า
มาคุยกับยายอุ่นจ้ามาคุยกับยายอุ่นว่าอะไรดูลูกหลาน
ยายอุ่นว่ายังไงบ้าง
โอ้ มันอันลูกหลานขอนี่แล้วยายก็ให้กำลังใจเขา
ให้กำลังใจลูกหลานจะให้ลูกหลานได้รำไว
ยายก็ เลือกดูเลือกเบิ่งแต่ได้อันฟ้อนผู้ไทยฟ้อนอันนี้นะ
อ่ะ ยายยายอุ่นมักลำผู้ไทยบ่จ้ะ
อืม จ้า
เห็นเปิดรถยางมา
เออ ลำผู้ไทยนะยายหักมากเธอได้ฟ้อนผู้ไทยนะ
ค่ะ
ยายก็ตนนั่งนุ่มก็ของฟ้อนของยาอาทิตย์นี้แล้ว
อ๋อจ้ะ
ขึ้นฮอดเวทีพุ่นเนาะ
ยายอุ่นชอบลำผู้ไทยนะคะได้ยินเสียงมา
ชวนพี่เบนไปเล่นไป
เออ
ได้เนาะ
ได้ยินเสียงไม่ได้ไร
ได้ยินเสียงมาได้จะเดินมา
เพราะว่ายายว่า เคยอันเนาะ
เอ้า
นะนะโทรศัพท์ของกู
โทรศัพท์ข่อย
อ๋อละไมสวัสดีค่ะน้องเอ็มเป็นคนเดียวกันค่ะว่าแล้ว
อืม
อ่าพี่ละไมมีทั้งสองเครื่องนะกดให้น้องสองเครื่องเลยขอบพระคุณมากๆนะคะขอขอบพระคุณมากนะคะ
มีไปเล่นกับพี่เบน
ยายก็บ่นางลำโลด
ร้อน
ยายอุ่นอายุเท่าไหร่คะ
ยาย ยายบ่ฟ้อนทั้งโลดโลด
อายุบ่ เจ็ดสิบเอ็ดปีเจ็ดสิบสองยาง
อ่ายายอุ่นเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองปี
เออ มันหัดแต่หลังมันโค้งเห็นปกติหลังไม่โค้งก็ไปได้
เฮ็ดงานหนักบ่ยายเฮ็ดงานหนักเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดภูเนาะอืม
ไม่รู้เป็นงานหนักแต่เก่าตะกี้ให้ศูนย์
เนาะ
อืมเอ็ดไห้เอ็ดโถนเบะ
เฮ็ดซา
แบะไม้แบะโต๊ะมาเลย
พอบ้านเลย
หาบข้าวหาบ
คน
เฮ็ดซาพอบ้านเลยเนาะค่ะ
น้ำเนาะอืม
เอ็ดหาบข้าวหาบน้ำหาบมาแบะไม้แบะโต๊ะเนาะสมัยแต่เก่า
เออ
อืม
พอเราได้เฮือนหลังนึงกาหนไหมจนว่า
หาบ หาบเข้าแต่เก่าได้หาบได้เข้าเฮาก็ดี
โอ้ คนใหม่คิดว่าได้เฮือนหลังหนึงว่าติยาย
ไอ้
สัมภาษณ์ยายอุ่นหน่อยเรื่องรำภูไทย
จ้า
ว่ายายอุ่นชอบหรืออะไร
เออ ลำผู้ไทยยายก็เคยลำอยู่ได้แบบนี้ล่ะเออ
เดี๋ยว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 ยายเดี๋ยวหนึ่งสองสามพันอ่าจ้า
อืม
จ้าก็ยายเห็นลำเห็นย่าสอนลูกหลานแล้วเอาเม็ดคอยไปใส่
เออจักแล้วแม่จะมีชื่อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกอยู่แต่เฮา
เอาเม็ดมาให้หน่อยหลังนะเพชร
เอาคนละเม็ด
น้องเพชรน้องเพชร
เอาใหม่เอาใหม่จ้า
เอาใหม่เอาใหม่
อืมแก้วละเตะเลย
จ้าพี่นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ดเปลี่ยนช่องจ้า
เอาคนเม็ดนะเอาคนเจ้าปะนะ
อ้าวแอดแอดมินพี่นัทบอกเลยชื่อว่าอะไร อ้าว
ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ชื่อว่าอะไรเอ่ยแอดมินพี่นัท